5 ขั้นตอนในการประกอบแคม Triton 4D56 ขั้นตอนแรกเรามาใส่หมวกวาล์วข้างไอเสียนะครับ ฝั่งไอดีนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ใส่กระเดื่องวาล์วอย่าลืมนะอันนี้ให้เข้าเบ้านะครับ ข้างไอเสียนะครับ ฝั่งไอดีนะครับ ก่อนวางแคมหยอดน้ำมันหน่อยนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 ใส่แคมข้างไอเสียนะครับเดี๋ยวสังเกตดูตรงนี้จะมีคำว่า EX นะครับให้ mark อยู่ด้านนู้นนะครับจะได้รับกับฝั่งไอดีแคมฝั่งไอดีนะครับมีคำว่า in นะครับตอนวางก็ตรงนี้ให้จุด mark สีขาวตรงกันนะครับก็หยอดน้ำมันแคมกันนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 ใส่ประกับแคมนะครับแคมฝั่งไอเสียนะครับมีศรชี้หน้าเครื่องนะครับใส่เข้าไปเลย ประกับฝั่งไอดีมีศรชี้หน้าเครื่องนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 5 ใส่แป๊บน้ำมันนะก็จะมี O-ring ตรงนี้อย่าลืมเปลี่ยน O-ring อันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่ก็ล็อกน็อต ต่อไปเรามาไขประกับล็อกแคมครับเบอร์10แรงบิดอยู่ที่ 16 นิวตันเมตรนะครับจะไขให้ตึงก่อนแล้วผมจะมาไล่ปอนอีกทีนะครับไล่จากกลางออกนอกนะครับ ลั่นแล้วนะครับ ไปดีนะครับ เบอร์ 12 ที่ล็อกแคมด้านหน้าเนี่ยครับเราจะไขแรงบิดอยู่ที่ 25 นิวตันเมตรนะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายไขน็อตเฟืองซับเสียงออกนะครับ
การประกอบชิ้นส่วนบนฝาสูบให้ละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ